สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นเมนูสามชั้นสไลด์ทอดน้ำปลาค่ะ เป็นเมนูที่สามารถเป็นกับแกล้มได้เลยนะคะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะ สามชั้นนะคะ สไลด์อันนี้ซื้อตามร้านตลาดนะคะ ไม่ใช่ร้านแบบร้านเคียงหมูนะคะ เป็นร้านแบบคล้ายๆไทยฟู้ดอย่างนั้นนะคะ ก็จะมีขายทุกอย่างเลย ทีนี้เราก็เอาสามชั้นมานะคะ ปรุงรสน้ำปลาสองช้อนโต๊ะ แล้วก็ตามด้วยพริกไทยตามใจชอบได้เลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยแป้งทอดกรอบประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็น้ำเย็นจัด น้ำเย็นๆเลยนะคะ ใส่ไป ปริมาณอย่าใส่ไปเยอะนะคะ เดี๋ยวแป้งจะเหลวก็จะไม่จับตัวก็ค่อยๆใส่ลงไปค่ะ แล้วก็คลุกเคล้านะคะ แช่ตู้เย็นไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็ใส่ทัพเปอร์แวร์ของเรา แล้วก็ปิดฝาแช่ตู้เย็นไว้ได้เลยนะคะ รอให้น้ำปลานะคะ เข้าซึมไปในตัวหมูนะคะ พอครบครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ แล้วทีนี้เราก็เอาออกมาวางข้างนอกนะคะ แล้วเราก็ลงทอดได้เลย ทอดก็ใช้ไฟอ่อนนะคะ ใจเย็นๆนิดนึงนะ แต่อาจจะมีกระเด็นเพราะว่าสามชั้นนะมันติดหนังมา มันติดมันมา มันอาจจะมีกระเด็นบ้าง ถ้าเหลืองๆแบบนี้แล้วก็ถือว่าใช้ได้นะคะ พอพักขึ้นให้เย็นนะคะ มันก็จะมีความกรอบ น่าทานมากค่ะ ทานคู่กับน้ำจิ้มแจ่วนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ถือเป็นกับแกล้มได้ดีเลยค่ะ